บอยู่กับช่อง มิสเตอร์ตั้ม official นะครับ วันนี้มาพบกันตอนมืดๆค่ำๆหน่อยนะครับผมวันนี้ พอดีทำกับข้าวนะครับยังไม่มีเวลาออกมานะครับผม วันนี้ถุงเงิน วิ่งอีกแล้วนั่น ไปไหนแล้ว นี่ ไปอีกแล้วครับนุ่น วันนี้แม่พามาเดินเล่นครับ เดี๋ยวถุงเอ้ยทำไมกล้องไม่โฟกัสเอานี่ไงไปอีกแล้วเนี่ย นี่ ไปอีกแล้ว ดมดม มาที่เดิม นั่นใครเรียกแม่เรียก แม่เรียกแม่เรียกแม่เรียก ไปนู่นไปหาแม่ ก็จะเล่นอยู่แถวๆนี้แหละครับ ก็เอาให้มาดูความสดใสร่าเริงของมันวันนี้ติดเชือกไว้เผื่อมันวิ่งไปจะได้คว้าเชือกทัน นั่นไปละไปหาแม่ละ นู่นครับแม่ รถมา นู่นรถมา นี่วันนี้ของลุงก็มากับแม่นี่ <laughs> มันก็ร้องอย่างนี้แหละเอ็งเอ็งเอ็งอ่ะ
ดีใจได้ออกมา อันนั้นก็เรียก
กะเพราก็เรียก
อยู่ใกล้ๆด้วย
เรียกเรียกมันดิ
เงิน
ไปแล้ว
มานี่เร็วไปไหนนะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว มาเล่นตอนค่ำตอนมืดวันนี้
ถุงเงินค่ะ
หายหายไม่กลัวแล้วไปเห็นขาวๆอยู่นั่นแหละ หมุนหมุนหมุนขี้ขี้เล็ก ไปไปเก็บไปเก็บเออไปหนึ่งที นี่ กระดาษทิชชู่มาพร้อม นี่ครับทาสหมา ก็จะประมาณนี้ครับ เตรียมกระดาษทิชชู่ลงมาด้วยทุกครั้งนะครับ ไปนู่นละ วิ่ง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  เอาเอาไปไหนไปไหน วันนี้ไม่มีใครอยู่วันนี้ลุงไม่อยู่ลูก เอาแมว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 ไล่แมวไล่แมวไล่แมว มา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 ถุงเงิน ไปแล้ว เร็ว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  นี่ รถมารถมารถมาหยุดก่อน
รอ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 ครับรอครับ
นิ่งนิ่งนิ่ง
รถมาครับ
เอ
เออไม่ไปไม่ไป
อ หาพี่เผาหาพี่เผา
หาพี่เผาพี่เผาไม่อยู่
พี่เผาอยู่อยู่เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
เดี๋ยวไปลูก
เดี๋ยวพ่อพาไป โอ้ยแม่งเป็นพม่าไปเลยไว้ใส่
何お前は。
อันนี้ ขมิ้นครับ ทาแก้ฝ้า เหมือนพม่าพาหมามาเดินเล่น
เปียกหมดแล้วเนี่ยเชือก
ดีใจอะพอลงมาเนี่ย
ใช่ อ๋อรถเขามา อ่ะยายยายยาย
ทักทายทักทาย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถมาค่อยไปลูก
อ้วนนะเนี่ยเดี๋ยวนี้
นู่นไปนู่นละ
มันดีใจนะ
มันดีใจได้ลงมาเล่น
เออ อ่า เมื่อคืนเห็นมันเห่าอะไรอะน้องตั้มน้องเล็ก
ตาแดงมาเลยเชียว ฮะ
เมื่อคืนน่ะหัวค่ำๆเห็นมันเห่า
เล่นกับยายอีกแล้ว ยายอุ้ม
เขามาดู เที่ยวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าตัวก่อนนะ
ใช่ใหญ่กว่าแต่ก่อนใหญ่กว่าลักกี้
ตัวก่อน เออ
เอ้ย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 
ใหญ่กว่าลักกี้เยอะตัวนี้
ลักกี้ตัวเล็กกว่านี้
มันคนละพันนะวะ
คนละพันครับ
อ๋อ
แม่มันไล่ตาม
น้องเล็กก็ชอบ
<laughs> ผมก็ชอบ เล็กจูงมันมานี่
ผมคุย
รถมา
เรานั่งฟังเพลงเขาก็ชวนเดิน
<laughs>
พอดีนี่ภาพต้องเสียง
สามล้อครับ สามล้อมาส่งคน ไปหากะเพรายังไป
ไปหากะเพราไป
ไป หาเพราไป หาพี่เผาไป เดี๋ยวพ่อพาไปไป เร็ว หาพี่เผาพี่เผาเรียกแล้วนะพี่เผาเรียกเมื่อวานก็ไม่ได้เล่นกันเนี่ยปะ เออไม่ต้องมามองพ่อหรอกพ่อพาไป เออนี่ไงนี่ไง หาพี่เผาหาพี่เผา เออรู้ด้วยนะว่าหาพี่เผาไปตรงไหน ไป
ข้าว
เรียกเข้ามาดิ
เดี๋ยวไปดูหม้อ
มาดู หากะเพราครับ เดี๋ยวแกะเชือกก่อน ใจเย็นๆเดี๋ยวเปิดประตูให้ ไป นู่นนู่น
วิ่งกลับอย่างไวเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร มา มานี่ เดี๋ยว กะเพรากะเพรากะเพรา ไปแล้ว เมื่อวานกะเพราก็เรียกเข้าบ้านไม่ได้ไม่มีใครอยู่ นี่
บ้านมี
นี่นี่นี่ นี่
บ้านมีหมาตัวหนึ่งเข้ามา
นี่
เอาไปเมื่อวานสีดำ
หมาที่ไหน
นะ
แล้วไอ้ตัวที่ว่าจะเอามาเอามาปะ
เอามามันเอามาวันเดียวมันก็มาเอาคืนไป
เหรอ
บอกว่าลูกมันร้องตาม
อ๋อ กะเพรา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 ครับกะเพรากะเพราเล่นด้วยกัน เอา อย่าไปนะถุงเงิน เอากะเพราแล้วนี่ กะเพราก็อยากมาหา มาพามากะเพรากะเพรากะเพรานะ กะเพราอยากมาหากันนะกะเพรากะเพราอยากมาหากันนะ ปอมปอม นี่เล่นกัน จบจบจบกัน เอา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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วก็ไม่นิ่งเว้ยกะเพราก็ ถุงเงินอย่าขึ้นไปนะถุงเงินลงมาถุงเงินลงมา เอาเอาเอา ลงบันไดเองด้วย นี่
ไอ้นั่งกันแล้ว
อืม
ไม่
ลิ้นห้อยแล้วเหนื่อย จุบจุบจุบ โหต้องไปตัดไอ้นี่ ไปตัดเสียงใส่อีก
ยังไง
เสียงเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรใส่ให้มันดูฮาๆหน่อย ตลกตลกหน่อย
ไปแล้วไอ้ตั้มไปแล้ว
ไปอีกแล้วถุงเงินจะไปทำไมเนี่ย เอาขึ้นบ้านเขาไปทั่วเลยมึงไป นี่ ขึ้นบ้านเขาไปทั่วเลยปิดไว้แล้วนี่ไม่ให้เข้า เหมือนบ้านตัวเองเลยนะมึง ไปเรา กลับบ้านดีกว่าเรา จุ๊บจุ๊บ เนี่ยครับ กลับมาหาจาก เล่นกลับมาจากเล่นแล้วก็หาจากพี่กะเพรา ก็มานั่งอยู่หน้าพัดลม นี่เหนื่อยลิ้นห้อยเชียว เห็นไหม เหนื่อยไหมลูกสนุกไหม เออสนุกครับ ครับผมยังไงคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง มิสเตอร์ตั้ม Official นะครับช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงก็สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทอง กันทุกๆคนเลยนะครับผมสวัสดีครับ